แล้วได้แจกคาถาไปด้วยไหมครับนายก
อ๋อคาถาไม่ต้องใช้คาถาได้พี่เอารูปผมไปแปะไว้หน้าหอนะ เข้าแน่นอน
อันนี้ขนาด3
จริงนะ
อันนี้2 ครึ่ง
โตถึงแค่ตัวเดียวก็เราแต่5 ตัว 6 ตัวเลย
แค่2 เมตร ของผม4 เมตร4 คูณ 4 เมตร3 ชั้นอ่ะ
แค่นกขึ้นอย่างเงี้ย
12
ถ้ายังไม่เป็นนกเนี่ยคิดว่ามันจะไม่ล้ม
ไง คนนี้ยังไงเนี่ย ฮะ คนนี้ยังไงเนี่ยไปดูบ้านนกผมมันมีหิ้วติดไม้ติดมือออกมาด้วยอ่ะ
เอาแล้วไงหลักฐาน
ฮะ มีหิ้วออกมาด้วย
จะให้พามาทั้งกลุ่มไหมครับ
เข้าบ้าน
มันใหม่อ่ะ
เหมือนเขาซ้อมฮะซ้อม
เขาไม่เคย